ครับผม เอฟ ซี มันต้องถอนเรคคอร์ดครับนี่ก็ได้เวลาแล้วครับ อ่าหนุ่มโจอี้ ศรีเมืองขอนกะ สิพาไปเดินทางไปถ่ายทำ โฆษณานะครับกำลังสิเคลื่อนย้ายรถ กัน
คือน้ำพับมันน่ะ
เออ ตกใจ
กาดนี่ดิ
บ่ ไปขั้นไหนนี่
ขั้นไหนก็ได้เหรอ
ขึ้นขั้นไหนขึ้นไปขึ้น ตากแดดโดนไหลสีขาว ครับเออ นะครับขึ้นรถเคลื่อนย้ายกันครับ มา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตอนนี้กำลังจะเคลื่อนย้ายกันไป มอง location ที่จะถ่ายถ้ำกันครับ นะครับเปิดแอร์ก่อนจังหน่อย ไปแล้วครับพี่น้อง ตามคนกันไปคำรถคำรถโจอีนะครับ
รถจอด
อ่า อ้าว เลี้ยวนะครับ ไปตามคันข้างหน้านะครับไปเรื่อยๆนะครับว่าคันข้างหน้าคือสาวรวงข้าวนะครับ กับบ่าวโจอี้ ศรีเมืองขอนนะครับ
อ้าว เราจะทำเลย
ไปใส่นอตกทางหินแฮหรอ นี่บ่ มองนี่บ่
ที่เขาเยอะ
ไปเปิดหัว เออ สาวรวงข้าวเปิดหัวแล้ว ให้รถแล่นเขามันคือบ่มีโฮมเลยที่นี่ เอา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 ไปอีกไกลอยู่บ่ ไปอีกไกลอยู่บ่ เอาเอาขึ้นรถกันขึ้นรถกัน
โอ้นึกว่ามันจะลงยางอย่างนี้
บอย เป็นสาวรวงข้าวโดดขึ้นรถห่วยโมแมนมึงอีกครับ
ปาก
เออ
ปากข้างคือ
เออ โอ้
คือมานู่นบาทเขาต้องได้หุ่น
เออ
สองกิโลเมตร
เกือบไม่ได้ย่างแมวเนาะเนี่ยเออ ฮอดแล้วครับฮอดแล้วหาหม่องโฮมจอดที่นี่ เออโฮมไผ่ละเจ้าพุ่นลงไปพุ่นเลยเลิกๆพุ่นเลย เออ ลงไปโฮมเลยครับ
หาเนาะ
เดี๋ยว เออเอาจอดถอยก่อนไปลงก่อน จอดยับไปโฮมเลย โอ้ยหมองห่มก็มีแม่เจ้าก็ไปจอดตากแดดเนาะ โอ้ยเนาะเงึด
เสียผัวขอบคุณ
นี่หมองห่มก็มีเราจะไปจอดตากแดดหยังนี่แม่ก็ห่มแม่
พูดไหม
คนมาถามสื่ออยู่เด่นแต่พระท่านขาย
โอ้ย
บ่บ่บ่มันจอดเข้าห่มนี่เลย
เรื่องเครื่องแต่ง บอกว่ามาแนวกระเป๋าแต่งหน้ามานะ ลูกโต๊ะ
ฮะ จักไรอยู่นี่โจอี้
สิบสี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร
ขายอะไรไม่สิ มาท่านได้ขาย
ว่าท่านได้ขายว่าท่านได้คิดขาย
ของผมในสิบเอ็ดไร่
อืม
ที่มูลมั่ง
เอารถตกร่องบ่นั่นน่ะ
แม่นบ่
เอา ขับรถที่ท่าใดคือรถล่องร่องที่นี่
ก็บ่เห็นทางสิ
เอา
เห็นยังครับ
ขับรถขับรถท่าใดรถล่องร่องที่นี่
เอาไปเบิ่งดู
เอา ขึ้นได้ปะ ขึ้นได้ปะ ฮะ <laughs> โอ้ยเนาะ เดี๋ยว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 ผมเอาขึ้นให้ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้
โอ้ยไปรับโทรศัพท์
โอ้ยทางคือกว้างอยู่เนาะอาจารย์นี่
เนี่ยว่าบ่ได้เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจมมาเนี่ย
เอาแป้นมาห้องเตะ
ตรงที่ตรง ตอนอยู่อยู่อยู่ไปผมอยู่ ฮะฮะเราตรงนั้นนะ
รถติดว่าซั่นว่า
ข้างล่างตรงกัน
เอาไปไหนถอยก่อน
เอา มันถอยได้อยู่ดิเอาเอาล่องตรงกันเอาไปอีกไหม
ไปไหนเลยเนาะ
เออไปไหนเลยเดี๋ยวนะเอา
ถอยหลังก็ได้ตัวครับ
ถอยหลังก่อนก็ได้ครับ ถอยกัน
มันต้องถอย
ต้องกดลงก่อน ถอยเกียร์ถอยอันนั้นเนี่ยอาจารย์ ต้องกดลงก่อนบ่บ่บ่เกียร์ถอยยก
ยกยกชิป
ยกยกอันนี้ก่อน ยกนี่เออเออเออนะ เอาเด้อเด้อ
เดี๋ยวต้องหาแป้นมาห้อง
ไม่ได้ไปได้แล้ว จมแล้วจมแล้ว
แต่ว่าล้อมันมันเป็นตมทางนี่ มันมันมันเอาล้อไดแลนเฮ้ยรถซุมนี่ไหม ล้อหลังติ
รอหลัง เนี่ย
มันจำนี่มันบ่หนามันหนักเครื่องมันบ่หนาจมนะ
เที่ยวอะไร
แม่นอยู่แต่มันเป็น
มันปี้มันปี้ซื้อมัน
มันปี้พุ่น ต้องขึ้นรถต้องโยม
ดึงกันบ่ดึงกันได้บ่
ผมบ่เคยดึงเลยเชีย
ไอ้ พ่วงดึงกัน
ประเด็นโทษอะไรแม่พอดีรับ
บ่มีสายดึงเหรอ
บ่
โทษรับนี่เพี้ยมาเหีย โอ้เฉพาะแม่น้ำจม จมจม
มันต้องเอาแป้นมาห้องบ่
แม่น
ขึ้นเหยียบ มันอาจจะขึ้นได้ทั้งนั้นน้ำเพิ่นมัน
น้ำยัง
ขึ้นเหยียบ
น้ำ อันนั้นแนะนำ
ฮะ
เตะ
ขึ้นเหยียบขึ้นหลังมา
เหยียบมันฟรี่ไหมมันฟรี่หยา เนี่ยมันฟรี่หยาจนมือนบ่ล่ะนี่ เนี่ย
จังไหนอะ บ่ข่าวนี่มันนั่นดิ ทางนี้มันเลย
แม่มันต้องเอาไม้มาห้อง
เฮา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 มาหย่อมทั้งพี่เหรอแม่นแม่นแม่น้ำหนักทั้งพี่
แม่น
นี่เฮามาขึ้นเอาน้ำหนักทวงทั้งทั้งหลอด แม่นแม่น อะไรอะไรทั้งพี่ พี่ไหมยับขึ้น
เอาลองเบิ่ง
มา
มันมันเหมือนหยา
มัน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 ขับขึ้นเราได้ก็
นี่รอนี่แหละหมูฟรี่อยู่ฟรี่ฟรี่รอนี่อยู่
เอาไม้มาว่าง อยู่บ่อยู่ก็มาเหี่ยวออกยังสิเนาะไป
<laughs>
ไม่ใช่เลยนี่ เอาลงมา มันเป็นระบักแขน โอ้ยบ่ถือร่องมันตัวนี้เว้ย
แจนมานี่
สิยู่
ถือหาไม้สั้นถือดีๆอย่ามือสั้นถือให้ให้สมเป็นตากล้อง
ลูกใต้ตากล้อง เดี๋ยวยักบาท ต้องงานทั้งหุ่นว่ากัน ต้องใช้ทั้งหุ่นวะ
ใส่ใส่ใส่กันครับ
ไม่บ่ หรือเอาโชว์ไปหาเปลี่ยน นี่มาเปลี่ยน
เสือไป
ฮะ
เกือบตกน้ำแล้วครับ
โอ้ยหันไปหาโทรศัพท์อย่างพักนี่
เกือบเหี้ย <chuckles> ครับ
ใต้กระเป๋าเนี่ย
โอ้ยพายหอดกระเป๋า
อันนี้ เออ
พ่อ
แน่สิให้พ้องได้สิเจ้าของไม่ได้ยู่รถไหม คนอื่นเขาสิยู่รถไหม เว้ย เออ เอาถือ
เอาแป้นบ่
มันจีดีดเด้ มันจีดีด
อีกอาชีพหนึ่งของสาวรวงข้าวก็คือเอารถขึ้นตม
หมุนกล้องไปน้ำแกน เออ
มันต้องขึ้นได้แล้วก็ต้องเฝ้าอ้วยออกไหม
บอน ทางผมมันต้องมีแรงดันขึ้นเนี่ย
ได้แล้ว
โอ้มันฟรีรอหนาแมันบ่
มันบ่แม่น
ที่รอหลัง
ล้อหลังล้อหน้ามิมันบ่ได้หมุนมันล้อ
รอรอ
มันเป็นมันมัน มันเป็นคือสี่ล้อบ่ได้แม่นสี่ล้อได้นี่
มันต้องหมุนล้อหลังห่วย
อ่า
เอาล่อมึงก่อนนะ
เอาลองเบิ่ง
เดินหน้าแล้วก็เฝ้าหักออกไหมครับ
มันบ่มีแรงดัน ถอยไปอีกกัน พวกนั้นมันฟรีตัวเหมือนว่า ส่งสิขึ้นอยู่นะเบิ่งเบิ่ง ไปไปนะ
ดึงกันเลยปะเนี่ย
บอบ่แม่นสี่ล้อ ทำนี่ก็นะครับ